ปังมากค่ะทุกคน ล่าสุดค่ะสินค้า merch Rockstar ของน้องลิซ่าในเว็บไซต์ล่าสุดโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแม่ต้องบอกว่าโซเอาทุกอย่างทุกขนาดเลยนะคะ ตอนแรกค่ะยังไม่ได้เข้าไปส่องเว็บเฮ้ยแล้วก็เห็นแฟนคลับแชร์กันว่าสินค้าน้องลิซ่าในเว็บไซต์หมดทุกขนาดหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ก็เลยเข้าไปส่องปรากฏว่าโซเอาทุกอย่างค่ะแม่ตอนนี้ซึ่งไม่แน่ใจนะว่าจะมีการเพิ่มสต็อกหรือเปล่า แต่ด้วยคำว่า limited edition อาจจะไม่ได้กลับมา restock แล้วนะสิคะแม่ๆหลายคนบอกว่าเฮ้ยจะซื้อสิ้นเดือนแล้วเนี่ยตังจะออกแล้วเนี่ยแต่หลายๆคนก็ไม่ทันค่ะ ขนาดแจ็คเก็ตนะคะที่ราคาสูงที่สุดก็ยังโซเอาค่ะแม่ ต้องขอแสดงความยินดีกับบอสด้วยคือปังมากโซเอาเร็วมากใครซื้อไม่ทันรอคอลเลกชันใหม่เลยนะคะ คิดว่าต้องมีอีกแน่นอน เพราะว่าน้องลิซ่าก็บอกว่ารอติดตามนะคะ ต่อไปซึ่งก็มีพี่ๆแฟนคลับหลายคนที่ยังไม่ได้ไป pre ของเลยแม่ บางคนก็บอกว่าช็อกนี่จะสั่งสิ้นเดือนเติมของหน่อยค่ะ บางคนก็บอกว่าคุณคะดิฉันยังไม่ได้ pre อะไรสักอย่างคุณจะหมดไปอย่างนี้ไม่ได้นะคะ รอบวันเกิดก็ทีนึงแล้ว ตอนนี้มีเงินกดไม่ทัน แต่ตอนกดทันเงินยังไม่ออกฮ่าฮ่าขนาดแจ็คเก็ตนะคะที่ว่าแพงแสนแพงก็ยังโซเอาเลยเพื่อนๆ ไม่ธรรมดาจริงๆแบรนด์นี้เขาขายดีขายหมดทุกอย่างด้วยนะ และเขาจะผลิตอะไรออกมาอีกเลยคะเนี่ยต้องมีเพิ่มออกมาแน่นอนเพราะว่าบอสบอกว่ารอติดตามตอนต่อไปได้เลย อยากจะบ้ากระมังคือหมดจริงๆนะคะเนี่ยไป2เว็บไซต์คือหมดทุกชิ้นเลยสุดมาก เก่งมากๆค่ะบอส ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับพี่ๆทุกท่านที่กดทันแล้วก็หลายคนค่ะก็คือรอเงินออกกันอยู่ แต่ก็มีหลายท่านที่ได้สินค้ามาครอบครอง อันนี้ก็ต้องรอจับตามองนะว่าจะมีการ restock หรือเปล่าหรือว่าหมดแล้วหมดเลย เพราะว่าเนื่องด้วยคำว่า limited edition นะคะคล้ายๆกับตอนที่วันเกิดน้องลิซ่านั่นเอง ถ้ามีคำนี้เมื่อไรก็คืออาจจะไม่ได้ restock มาแล้วก็เป็นได้จ้ะและก็รวมถึงสินค้าที่หน้าร้านนะคะ ก็คงจะขายดิบขายดี ตอนที่น้องลิซ่าเปิด Pop Up Store แอดก็คาดว่าอาจจะไม่ได้มีมาอีกก็เป็นได้นะคะ ปังมากค่ะ ขอแสดงความยินดีกับบอสและลิสานะจ๊ะ เธอมันแน่ เธอมันปัง เธอมันเก่ง เพิ่งเปิดมาไม่กี่วันเองนะคะ หน้าเว็บไซต์คือโซเอาแล้ว ยินดีด้วยนะคะเต้าลิส
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get